สวัสดีครับผมสปอยโคตรตึงวันนี้มาสปอยซีรีส์เรื่อง Queen of Tears ราชินีแห่งน้ำตาในตอนที่ 10 ฝากกดไลค์กดติดตาม จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่จากช่องของเราด้วยนะครับ เอาละแล้วไปเริ่มฟังสปอยเรื่องนี้กันเลย พระเอกที่โดนลุมนั้นก็สามารถรับมือได้อย่างอยู่หมัดเพราะในอดีตนั้นตัวพระเอกเคยชกมวยจนถึงขั้นได้แชมป์มาแล้ว และเมื่อจัดการทั้ง 4 ที่เข้ามาลุมลงได้ตำรวจก็มาถึงพอดี เนื่องจากก่อนลงรถนั้นเขาได้โทรเรียกตำรวจให้มาที่นี่ก่อนแล้ว นั่นจึงทำให้นายหน้าซื้อขายที่ดินโดนจับมาสถานีตำรวจ และสายที่โทรเข้าไปหามือถือบนมือของยุนนั้น ก็เป็นสายจากนายหน้าซื้อขายที่ดินนั่นเอง ซึ่งเวลาก็เหมาะเจาะกับที่นางเอกโทรหาพระเอกพอดี จนเธอคิดไปว่ามือถือของพระเอกนั้นอยู่กับยุน ทางด้านยุนที่เห็นนางเอกเดินมานั้นก็กดตัดสายโทรเข้าทิ้ง แล้วเดินไปพูดกับนางเอกว่ามันหลบอยู่ที่บ้านสามีเก่าเนี่ยนะน่าผิดหวังชะมัด นางเอกก็ตอบกลับว่าผิดหวังงั้นหรอพูดมาได้ไม่ดูตัวเองเลย ก่อนจะถามกลับไปว่ารู้ได้ยังไงว่าเธออยู่ที่นี่ ยุนก็ตอบว่าป่านนี้แล้วควรรู้ตัวแล้วสิว่าเขานั้นอยากจะทำอะไรก็ทำได้หมด แค่หาตัวเธอน่ะมันไม่ใช่เรื่องยากอะไร อย่าให้เขาต้องร้ายไปกว่านี้เลย แล้วเริ่มพูดเข้าเรื่องว่าเห็นผลวินิจฉัยโรคของนางเอกมาแล้วนะ แต่หมอไม่ยอมอธิบายอะไรเพิ่มเนื่องจากเขาไม่ใช่ผู้ปกครอง เพราะฉะนั้นเขาจะเป็นผู้ปกครองนางเอกเอง อาจจะฟังดูเหมือนบ้าแต่นางเอกเหลือเวลาไม่มากแปลว่าเขาก็เหลือเวลาไม่มากที่จะช่วยนางเอกเช่นเดียวกัน นางเอกได้ฟังก็ไม่สนใจพูดแค่ว่าอยากทำอะไรก็เชิญและจะเดินกลับ ยุนจึงพูดเข้าประเด็นตามหลังมาว่าพ่อแม่เธอไม่รู้เรื่องสินะ เพราะกลัวงั้นหรอ ก็เข้าใจได้เนื่องจากเสียลูกชายไปแล้วคนนึงนี่ทำตัวดื้อด้านแบบนี้ต่อไปได้เลย ถ้าอยากเห็นเขาทรมานคนที่นางเอกรัก แต่ถ้าเกิดว่าไม่อยากเห็นแล้วก็รีบกลับมาหาตัวเขาซะตำแหน่งในบริษัทของเธอนั้นยังคงอยู่ ให้เวลาตัดสินใจอีก2วัน แล้วเมื่อถึงวันนั้น เขาจะจัดงานแถลงข่าวเอาไว้เจอกันที่นั่นนะครูจบก็เดินมาพูดทิ้งท้ายไปว่าตัวเขาจะจัดการทุกอย่างให้ คนที่สามารถช่วยให้รอดได้นั้นคือเขาไม่ใช่พระเอก ในตอนนั้นเองซูชอกับพี่ของพระเอกที่กลับมาด้วยกันก็เห็นทั้งคู่เข้า ซูชอที่โกรธยุนจัดอยู่แล้วก็เลยเดินไปชกแต่ก็พลาดล้มลงไปซะเอง จึงทำได้แค่ลุกขึ้นมาพูดว่าครอบครัวถูกทำลายก็เพราะไอ้เลวนี้ไงที่หลอกเขาตัวเขานั้นผิดเองในเรื่องนี้นางเอกที่เห็นแบบนั้นจึงพูดสวนกลับทันทีว่านี่ไอ้น้องโง่ เรื่องนี้แกไม่ได้ผิดเพราะเป็นใครก็คงหลงเชื่อกันทั้งนั้นซูชอจึงร้องไห้ถามหาดาฮาเยภรรยาตนว่าอยู่ไหนสบายดีอยู่หรือเปล่า ยุนที่เห็นแบบนั้นก็ได้แต่หัวเราะเยาะก่อนจะเดินจากไปแบบเฉยๆทั้งสามที่เหลือก็เลยพากันเดินกลับบ้านกัน โดยที่นางเอกนั้นก็ให้น้องชายบอกพ่อแม่ว่าตัวเองสะดุดหินล้มลงเพราะว่าวิ่งในที่มืดตัวเธอมีเรื่องจะต้องทำก่อนจะยังให้พ่อแม่ดูไม่ได้ว่ายุนมาซูชอที่กลัวพี่อยู่แล้วนั้นก็ไม่กล้าคัด เห็นแบบนั้นพี่ชายของพระเอกก็รีบพูดว่าเขาก็เป็นโรคมองไม่เห็นในตอนกลางคืนเหมือนกัน เมื่อกี้ก็เลยไม่เห็นไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นไปบ้างเช่นกัน ในเวลาต่อมายุนจึงโทรไปหาดาฮาเย เพื่อจะเช็คให้ชัวร์ว่าได้ลบข้อมูลการติดต่อทั้งหมดของเกาหลีไปหรือยังซึ่งดาฮาเยก็ถามกลับเช่นกันว่าได้ไปเจอซูชอมาบ้างไหมทำให้ยุนที่เห็นว่าคงจะแอบเป็นห่วงก็เลยปั่นกลับว่าก็ไปเจอมาแล้วนะซูชอน่าโกรธเธอมากเลยเห็นพูดด้วยว่าถ้าเจอจะทำให้ต้องชดใช้แน่นอนแต่ความจริงซูชอกลับนอนร้องไห้เพราะคิดถึงภรรยาตัวเองสุดๆส่วนนางเอกนั้นก็เป็นห่วงพระเอกเช่นเดียวกันเพราะว่าตีหนึ่งกว่าแล้วยังไม่กลับมาโทรไปก็ไม่ติดเมื่อพระเอกกลับมาบ้านเธอจึงออกไปเปิดประตูดูเป็นคนแรกและได้เห็นว่าใบหน้ามีแผลก็เลยรีบลากมาคุยในห้องว่าเกิดอะไรขึ้นเพราะเลยเวลาเลิกงานมาตั้งนานแล้วแต่เพิ่งกลับมาแถมหน้าก็ยังมีแผลอีกพูดจบก็ไม่ฟังคำแก้ตัวใดๆรีบไปถอดเสื้อเพื่อเช็คว่ามีแผลอีกหรือเปล่าจนได้เห็นว่าที่ด้านหลังของพระเอกนั้นมีรอยช้ำเหมือนโดนไม้ฟาดมาแต่พอพระเอกจะอธิบายให้ฟังก็โดนเธอสั่งให้อาปากอีกและเริ่มเช็คว่าฟันยังอยู่ครบไหมลิ้นมีแผลด้วยหรือเปล่าสักพักเมื่อนางเอกได้สติจึงพาพระเอกไปทำแผลให้ในตอนนั้นเองพระเอกก็เลยเริ่มพูดว่านี่เขาไม่ได้จะโม้นะแต่เขาสู้มากับผู้ชาย3คนจริงๆก็ไม่ง่ายหรอกเพราะพวกนั้นมีอาวุธด้วยทำเอานางเอกโมโหสุดๆที่มีคนกล้ามาทำร้ายพระเอกแบบนี้และได้รู้ว่าพวกนายหน้าซื้อขายที่ดินนั่นเองที่เป็นคนทำพอได้รู้ความจริงทั้งหมดนั้นก็หันมาบ่นพระเอกที่ภูมิใจอยู่ว่าเธอไม่ได้รู้สึกภูมิใจเลยนะน่าจะหนีไปสิถ้ามันมากันหลายคนพระเอกก็รีบแก้ตัวว่าแต่ไอหมอนั่นโดนจับแล้วนะพวกเราจะพลิกสถานการณ์ได้ถ้าพิสูจน์ได้ว่านายหน้าซื้อขายที่ดินนั้นผิดแต่นางเอกก็สั่งให้เงียบและเริ่มทำแผลต่อก่อนจะพูดขึ้นมาว่าถ้าเกิดเรื่องแบบนี้อีกต้องรีบหนีนะสัญญากับเธอก่อนแต่พระเอกก็ไม่ตอบอะไรจนเธอหงุดหงิดถามว่าทำไมไม่ตอบอะไรเลยล่ะพระเอกก็เลยตอบว่าเมื่อกี้เธอเพิ่งสั่งให้เขาเงียบนี่นาได้ยินแบบนั้นนางเอกก็หมั่นไส้บีปากเค้นให้สัญญากับเธอมาซะพระเอกจึงขอโทษเพราะเขานั้นสัญญาเรื่องนี้ให้ไม่ได้จริงๆเนื่องจากเขาสัญญาไปแล้วเกี่ยวกับตัวนางเอกแต่เป็นการสัญญากับตัวเองนางเอกที่จริงๆก็เป็นห่วงก็เลยพูดกลับว่าไม่ต้องมาสัญญาอะไรเกี่ยวกับตัวเธอหรอกมีแค่คนที่แต่งงานกันเท่านั้นแหละที่ทำแบบนั้นแต่วันนี้เราหย่ากันไปแล้วพอเห็นว่าพระเอกซึมๆนางเอกก็เลยพูดต่อว่าถ้าเห็นว่าโดนอัดมาแบบนี้อีกเธอจะเป็นคนจัดการพระเอกทิ้งเองซึ่งพระเอกที่กำลังจะเถียงว่าเขาไม่ได้โดนอัดมานั้นเมื่อเห็นสีหน้าเป็นห่วงของนางเอกจึงพูดแค่ว่าเข้าใจแล้วในเช้าวันต่อมาในตอนที่จะเริ่มกินอาหารเช้ากันนั้นทั้งสองครอบครัวก็พากันตกใจเพราะทั้งซูชอก็มีแผลและพระเอกก็มีแผลแต่ทั้งคู่ก็อ้างเหตุผลเดียวกันว่าไปล้มมาพ่อพระเอกเลยโม้ขึ้นมาว่าเลี้ยงพระเอกมาไม่ง่ายเลยนะเพราะตอนเด็กๆพระเอกไปชกมวยที่ไหนก็ชนะทุกครั้งหรือไม่ว่าจะมีสอบอะไรก็ตามก็ได้คะแนน10อันดับแรกของประเทศตลอดถึงขั้นไม่รู้กันเลยว่าจะสนับสนุนให้พระเอกเลือกเดินสายอาชีพอะไรดีก่อนจะพูดโม้ขั้นสุดว่าพระเอกนั้นได้เขามาเต็มๆเลยสินะพี่สาวก็เลยพูดขัดว่าพี่ชายของพระเอกตั้งหากล่ะที่ได้พ่อมาน่ะส่วนตัวเธอได้แม่มาก็เลยโกหกไม่เป็นเล่นซะพ่อของพระเอกเสียหน้า สุดๆเขาจึงหันไปถามว่าแล้วซูชอได้ใครมาล่ะพ่อหรือแม่แต่ซูชอที่กำลังจะบอกว่าได้พ่อมานั้นพ่อของเขาก็รีบชิงพูดก่อนเลยว่าซูชอไม่ได้เขามาเลยสักนิดเล่นซะบรรยากาศเริ่มตึงเครียดพอเห็นว่าเป็นแบบนั้นพ่อของพระเอกก็เลยเปลี่ยนเรื่องคุยหันไปบอกว่านางเอกนั้นสวยจังเลยนะคงได้แม่มาเต็มๆเพื่อให้สถานการณ์ดีขึ้นแต่ทั้งคุณหญิงและนางเอกกลับไม่แม้แต่จะมองหน้ากันนั่นจึงทำให้สถานการณ์แย่ลงเข้าไปใหญ่เมื่อทานอาหารกันเสร็จแล้วพระเอกจะไปทำงานอยู่นั้นซูชอก็เลยวิ่งตามออกมาเรียกแล้วพูดว่าพี่สาวเขาไม่ให้บอกก็จริงแต่พระเอกควรรู้แต่ว่ายังไม่ทันได้พูดต่อก็มีเสียงของนางเอกดังขึ้นมาว่าควรรู้อะไรหรอพร้อมกับสายตาอำมหิตที่สาดส่องจนซูชอนั้นรีบตีมึนเดินหนีไปพระเอกเห็นแบบนั้นก็งงๆไม่รู้ว่าซูชอเป็นอะไรนางเอกก็เลยเดินมาหาบอกว่าไม่ต้องสนใจหรอกแล้วทายาให้กับพระเอกที่หน้าซ้ำก่อนจะติดพลาสเตอร์แปะแผลให้พระเอกที่งงๆก็ยอมให้ทำทุกอย่างเหมือนเด็กน้อยที่เชื่อฟังแม่เมื่อเรียบร้อยก็เดินมึนๆจะขึ้นรถไปทำงานต่อโดยมีนางเอกนั้นผู้ได้พระเอกนั้นขับรถดีๆนะและพยายามหัดโบกมือ bye bye ให้กับพระเอกแบบแข็งๆพระเอกเห็นความน่ารักนั้นก็เลยจอดรถที่ขับอยู่และวิ่งกลับมาบอกว่าตอนนี้ชั่วโมงเร่งด่วนรถคงจะติดมากเพราะอย่างนั้นคิดว่ารอสัก5 นาทีก่อนค่อยไปจะดีกว่าทำให้ทั้งคู่นั้นไปนั่งกินหวานเย็นรอหน้าร้านขายของชำพอได้อยู่ด้วยกัน2คนในสถานที่แห่งความทรงจำนี้พระเอกจึงถามขึ้นมาว่าจะเป็นยังไงนะถ้าเราทำแบบนั้นเลยและเปรียบเทียบความรักของทั้งคู่ขึ้นมาว่าถ้าเกิดเราทายาให้ตรงเวลาใส่ยากำจัดเชื้อเปลี่ยนเทปติดแผลทุกครั้งทุกอย่างมันจะต่างไปจากตอนนี้หรือเปล่านะนางเอกนั้นก็ถามกลับว่าแล้วถ้าก่อนหน้านั้นล่ะถ้าเราเลิกกันตั้งแต่ที่นั่งกินหวานเย็นด้วยกันครั้งแรกที่ตรงนี้ถ้าไม่ได้แต่งงานกันคงไม่มีความจำเป็นอะไรที่จะต้องมีแผลใช่หรือเปล่าพระเอกนั้นก็คงจะเจอคนอื่นที่ใจดีกว่าอบอุ่นกว่าแล้วดีกว่าตัวเธอคงจะมีความสุขมากๆเลยสินะพระเอกจึงตอบว่าอาจจะไม่ใช่แบบนั้นก็ได้ถ้าเกิดว่าเราเลิกกันนางเอกคงไม่รับรู้หรอกว่าเขาจะเป็นยังไงต่อแต่เขานั้นจะยังรู้ว่านางเอกทำอะไรแล้วคงนั่งเสียดายเสียใจถึงจะรู้ว่าสุดท้ายมันจะจบยังไงแต่ว่าเขาก็จะเลือกแบบเดิมอยู่ดีแต่ว่าถ้าตอนนั้นรู้อย่างที่รู้ตอนนี้คงจะถามให้บ่อยกว่านี้ว่าแต่ละวันนางเอกเป็นยังไงบ้างว่ามีอะไรทำไมไม่สบายใจหรือเปล่าคงไม่ต้องมาเสียใจแบบตอนนี้เพราะไม่ได้ถามแบบนั้นและภาพได้ตัดไปทางด้านยุนก็โดนแม่มาดักถามแต่เช้าว่าเมื่อคืนกลับบ้านกี่โมงแล้วตัวของประธานที่โคม่าอยู่เป็นยังไงบ้างก่อนจะบอกว่าเธอนั้นเข้าใจว่าที่ยุนพูดหมายถึงอะไรนะแต่เอาประธานกลับมาก่อนแล้วค่อยมาคุยกันก็ยังไม่สายยุนก็เลยสวนกลับว่าไม่เห็นมีอะไรต้องคุยตัวเขาจะแต่งงานกับนางเอกให้เร็วที่สุดและพอเห็นสีหน้าแม่ยิ้มยิ้มเหมือนไม่เชื่อว่าเขาทำได้ยุนก็เลยพูดต่อว่ายังไม่รู้จักตัวเขาอีกหรอเขาน่ะทำได้อยู่แล้วในเวลาต่อมาที่บริษัทก็มีประกาศออกมาว่าพระเอกโดนปลดออกจากตำแหน่งหัวหน้าทีมทนายเพราะประพฤติมิชอบทำให้ต้องย้ายไปทำงานในห้องเก่าๆก่อนเพื่อรอมอบหมายงานใหม่และยุนก็ตามมาสมน้ำหน้าว่าห้องเล็กกว่าที่คิดนะเนี่ยคงจะตกใจละสิที่จู่ๆก็มีประกาศกระทันหันแบบนี้พระเอกก็ตอบว่าเขาก็พอจะเดาได้แต่ประพฤติมิชอบเนี่ยนะมีหลักฐานหรอยุนก็ตอบว่ามีสิเดี๋ยวจะมีการประชุมเดี๋ยวจะรู้ในตอนนั้นเองแล้วพูดต่อว่านึกไม่ถึงเลยนะหมู่บ้านยงโดรีใช่หรือเปล่า อากาศบริสุทธิ์ดีนี่แต่ถึงงั้นก็เถอะพานางเอกไปที่นั่นได้ยังไงและพูดโชว์เหนือว่าคงไม่รู้สินะว่าเมื่อวานเขาไปที่นั่นมาแล้วนะนางเอกนั้นไม่ได้บอกเรื่องนี้กับพระเอกใช่หรือเปล่าพระเอกจึงสวนกลับว่าอ๋อคงเป็นเพราะไม่ค่อยมีเวลานะเมื่อวานเขายุ่งมากเลยในหน้าซื้อขายที่ดินก็โดนจับแล้วนะและเมื่อเห็นสีหน้ายุนที่ตกใจก็ถามกลับเช่นเดียวกันว่าอ๋อนี่นายก็คงจะยังไม่รู้สินะจากที่ได้ยินมาตอนนี้เห็นว่ามันกำลังแกล้งทำเป็นไม่รู้เรื่องอยู่แต่ไม่ต้องห่วงหรอกเพราะเขาถนัดมากเรื่องเปิดเผยความจริงยุนนั้นจึงหัวเราะขึ้นและท้าว่าก็ดีงั้นเรามาทำงานที่เราถนัดกันซึ่งพนักงานที่เคยเป็นลูกน้องหรือที่รู้จักพระเอกในบริษัทในตอนนี้ทุกคนก็ไม่มีใครกล้าเข้ามาทักทายพระเอกเพราะกลัวว่าจะซวยไปด้วยทางด้านบ้านใหญ่แม่บ้านเกรซก็มาหาซึนฮีเพราะว่าเธอโทรเรียกแต่ก็พูดอย่างคนแค้นฝังหุ่นว่าที่เธอมาน่ะเพราะเบอร์ที่ยังไม่ได้สะสางบัญชีด้วยยังไม่ได้ลบจะมีคนที่ไม่ยอมจ่ายค่าแม่ซื้ออยู่ตลอดนั่นแหละแต่เธอจะพลิกแผ่นดินตามหาเพื่อจะให้แน่ใจว่าชีวิตคนพวกนั้นต้องรู้สึกเหมือนตกนรกซึนฮีได้ฟังก็ยิ้มตอบแค่ว่าวิธีสะสางบัญชีของเธอน่ะง่ายกว่านั้นเยอะแล้วเริ่มพูดว่าที่ไม่ได้ตำแหน่งก็เพราะไม่คู่ควรหรือเปล่าแม่บ้านเกรซนั้นไม่ได้ใช้ชีวิตหลายสิบปีแฝงตัวอยู่ที่บ้านหลังนี้แบบเธอและไม่ได้ใช้ชีวิตหลายสิบปีอยู่ที่ต่างประเทศเพื่อรอเวลาแบบยุนเช่นเดียวกันอีกอย่างงานที่ทำมานั้นก็ไม่ได้ทำฟรีๆซะหน่อยตกใจเลยนะเนี่ยที่ได้ยินว่าขอเป็นคนดูแลห้างควีนน่ะเพราะเห็นว่าแม่บ้านเกรซนั้นทำงานไปแค่ไม่กี่อย่างเองและพูดต่อว่าก็ได้ตอนนี้จะยอมให้เป็นคนดูแลห้างควีนแต่ว่าแม่บ้านเกรซนั้นก็ต้องทำตัวให้สมกับรางวัลนี้ด้วยแม่บ้านเกรซที่สนใจขึ้นมาจึงถามไปว่าเธอจะต้องทำอะไรบ้างล่ะซึนฮีเลยพูดอย่างจริงจังว่าตามหาท่านประธานฮงมันแดในเวลาต่อมาแม่บ้านเกรซเลยเริ่มปฏิบัติการตามหาประธานในทันทีส่วนทางด้านบอมจ้าโคนันพักก็โทรมารายงานว่าประธานหายตัวไปจากที่สืบมาจากพยาบาลเหมือนว่าซึนฮีไม่รู้เรื่องยุนเป็นคนจัดการทั้งหมดทำไมบอมจาที่โมโหสุดๆแล้วเดินบ่นๆอยู่นั่นเองก็ผ่านบ้านของชายสุดหล่อที่เธอตามหาเข้าและยองซงที่บังเอิญเดินออกมาจากบ้านพอดีก็ทักทายขึ้นมาว่าอ้าวลูกสาวแม่ของเขานี่บอมจาที่เขินๆก็เลยพูดเก๊กว่าตามหาอยู่พอดีจะได้คืนผ้าเช็ดหน้าในวันนั้นเรื่องลูกสาวก็โดนแม่ของยองซงนั่นแหละที่หลอกให้เธอช่วยยองซงจึงถามว่าแล้วแม่ของเขาให้ผ้าเช็ดหน้าเธอทำไมล่ะบอมจาที่อายไม่กล้าบอกว่าเพราะร้องไห้ก็เลยพูดปัดๆแล้วจะเดินหนียองซงจึงพูดลอยๆตามหลังมาว่ามีแต่คนโง่มากๆเท่านั้นแหละที่ร้องไห้เวลาลำบากแล้วพอบอมจาหันมาสนใจก็พูดต่อว่ามีแต่คนโง่กลางๆเท่านั้นแหละที่ทนกับมันก่อนจะหันมาพูดอย่างเท่ว่าคนฉลาดที่สุดน่าจะกินเนื้อตอนลำบากรู้หรือเปล่าครั้งหน้ากินเนื้อแทนที่จะร้องไห้แบบคนโง่ซะนะทำเอาบอมจานั้นก็หลงรักไอ้หนุ่มมาเซอร์ที่ถือคราเดินจากไปคนนี้เขายังจังและในวันนั้นก็เป็นวันสุดท้ายที่พ่อของพระเอกจะได้เป็นผู้ใหญ่บ้านเพราะว่าตัวเขานั้นเลือกตั้งแพ้ให้กับคู่แข่งจนเมื่อแต่งตั้งผู้ใหญ่บ้านคนใหม่เรียบร้อยอำนาจใหม่ก็เริ่มเล่นงานอำนาจเก่าแบบพวกของพ่อพระเอกทันทีโดยการเริ่มใส่ร้ายป้ายสีต่างๆนานา ว่าที่ผ่านมาดูแลชาวบ้านไม่ดีบ้างอะไรบ้างและไล่ลบรูปผลไม้สาลีที่อยู่ตามจุดต่างๆของหมู่บ้านออกเพราะผู้ใหญ่บ้านคนใหม่นั้นปลูกแอปเปิลก่อนจะแจ้งว่าวลีติดปากใหม่ของหมู่บ้านเราจะเป็นหมู่บ้านแอปเปิลงามนั่นจึงจำเป็นต้องลบรูปเก่าๆเพื่อวาดรูปแอปเปิลแทนส่วนทางด้านซูชอที่มายังค่ายมวยพี่ชายพระเอกนั้นก็เห็นว่าหลานชายของพระเอกกำลังนั่งเล่นเกมอย่างมีความสุขจนเขาคิดไปถึงเมื่อก่อนที่เขากับดาฮาเยนั้นก็เล่นเกมอย่างมีความสุขเช่นเดียวกันคิดได้แบบนั้นซูชอเลยรีบเข้าเกมที่เคยเล่นด้วยกันเป็นประจำและเห็นว่าดาฮาเยเพิ่งออฟไลน์ไปเมื่อ2ชั่วโมงก่อนทำให้ซูชอที่ได้วิธีติดต่อภรรยาของเขาแล้วนั้นก็ดีใจสุดๆรีบเข้าไปกอดไอ้หลานชายทันทีและภาพตัดมาทางแม่บ้านเกรซที่กำลังสืบหาตัวประธานพร้อมกับโทรรายงานความคืบหน้าอยู่นั้นก็ตกใจแทบช็อกเนื่องจากเห็นว่าคนที่กำลังยืนอยู่ข้างๆเธอคือพระเอกกับยังกีทั้งสามจึงมาคุยกันต่อโดยที่พระเอกนั้นก็แจ้งว่าแม่บ้านเกรซเปิดสปา13 สาขาที่ไม่ได้จดทะเบียนอยู่นะแล้วยังกี้ก็พูดเสริมว่าไม่ใช่แค่นั้นนะแต่เห็นว่ายังหนีภาษีก้อนใหญ่ด้วยนี่ทำให้แม่บ้านเกรซถามขึ้นมาว่าแล้วคนนี้คือใครล่ะยังกี้ก็เลยแนะนำตัวว่าเขานั้นชื่นชมแม่บ้านเกรซมากเนื่องจากเป็นคนดังในวงการทนายยาของเขาเลยชอบทำให้ครอบครัวแตกแยกถ้าจ่ายเงินให้ไม่มากพอแจ้งความเท็จแบบไม่ระบุตัวตนบ้างจ้างคนให้ไปยั่วคนอื่นบ้างยังไงก็ต้องขอบคุณแหละเพราะแบบนั้นทนายยาแบบยังกี้ก็เลยยังมีงานทำผู้จบก็ให้ดูรายชื่อลูกความที่โดนแม่บ้านเกรซทำให้ครอบครัวเร้าฉานเอาไว้ซึ่งก็มีทั้งนักการเมืองใหญ่ๆไปจนถึงมาเฟียแม่บ้านเกรซที่หัวไวเมื่อรู้ตัวว่ากำลังโดนข่มขู่อยู่เลยจะพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสโดยขอเงินเป็นค่าจ้างถ้าอยากให้เธอช่วยบอมจาที่ตามมาทีหลังได้ยินเข้าเลยตบหัวแม่บ้านเกรซแทบโยกแล้วตะโกนขึ้นมาว่าหล่อนไม่มีสิทธิ์มาต่อรองเพราะคงรู้สินะเธอนั้นไม่ใช่คนใจอ่อนถ้าไม่อยากไปนอนคุกก็ยอมช่วยซะดีๆพูดก็พูดเถอะคนแบบแม่บ้านเกรซน่ะในคุกชอบนะนั่นจึงทำให้แม่บ้านเกรซจำใจต้องยอมมาช่วยฝั่งของพระเอกแทนและทั้งหมดก็ย้ายไปประชุมกันยังสำนักงานของโคนันพักเพื่อช่วยกันคิดว่าประธานนั้นจะถูกส่งตัวไปอยู่ที่โรงพยาบาลไหนกันแน่และภาพได้ตัดไปทางคุณหญิงที่พี่สาวของพระเอกนั้นพามาฟังเพื่อนๆของเธอกล่าวขอโทษเธอที่เคยนินทาไปพอคุณหญิงเห็นว่าอีกฝ่ายยอมและพูดจาเยินยอนิดหน่อยคุณหญิงที่โดนชมมาตลอดชีวิตก็เลยเริ่มพูดอวดโน่นอวดนี่ตามปกติแต่ที่บ้านนอกนี้วิถีชาวบ้านกลับไม่ใช่แบบนั้นทั้งสามที่เริ่มรู้สึกสนิทกับคุณหญิงแล้วนั้นก็เลยพูดจาไม่สนฐานะอวดมาอวดกลับทำเอาคุณหญิงอึ้งสุดๆเพราะทั้งชีวิตไม่เคยโดนใครพูดตรงๆใส่กันแบบนี้จนเธอนั้นก็โมโหรีบเดินไปหากาแฟดื่มแต่แล้ว credit card ก็รูดจ่ายเงินไม่ผ่านแถมตัวเธอนั้นไม่มีเงินสดติดตัวอีกเลยพยายามต่อรองว่าขอดื่มก่อนจ่ายทีหลังได้ไหมอย่างน่าอายในตอนนั้นเองแม่ของพระเอกก็เห็นเข้าเพราะเธอจะมาเหมาเครื่องดื่มให้พนักงานในสวนสาลี่พอดี ก็บอกให้พนักงานนั้นคิดค่าเครื่องดื่มของคุณหญิงด้วยเลยเห็นแบบนั้นคุณหญิงก็เลยขอบคุณแบบไม่ค่อยเต็มใจนักแต่แม่ของพระเอกก็อยากให้รู้คุณค่าของเงินเลยตอบว่าเธอไม่ได้จ่ายฟรีๆซะหน่อยคุณหญิงเลยต้องเข้าสวนสาลีเพื่อทำงานชดใช้คืนส่วนทางนางเอกนั้นก็มารอรับกล่องเอกสารที่เลขาของเธอเอามาส่งให้อย่างลับๆเพื่อทำอะไรบางอย่างและเลขาก็แจ้งว่าพระเอกน่าอดทนมากเลยนะเพื่อเธอยอมโดนถูกทำให้อับอายแต่ก็ไม่ยอมออกจากบริษัทล่าสุดก็เพิ่งโดนสั่งให้รอมอบหมายตำแหน่งใหม่เพราะประพฤติมิชอบอะไรสักอย่างด้วยนางเอกเลยรีบโทรไปหายุนว่าพระเอกทำอะไรผิดยุนก็เลยเริ่มพูดความผิดต่างๆที่คิดขึ้นมาเองซึ่งแต่ละอันนั้นโทษหนักจนอาจจะต้องติดคุกกันเลยทำให้นางเอกนั้นเข้าใจได้ทันทีว่ายุนจะเล่นงานพระเอกจะใส่ร้ายใส่ต่างๆนานาก็เพื่อบีบบังคับให้เธอยอมทางด้านสวนสาลี่เองเมื่อตกเย็นพนักงานคนอื่นๆก็ได้เงินเป็นปึกๆแต่คุณหญิงได้แค่เหรียญเนื่องจากทำงานน้อยแต่ว่าตัวเธอนั้นดันเหนื่อยกว่าชาวบ้านเพราะไม่เคยทำงานหนักแบบนี้มาก่อนทำให้มื้ออาหารในค่ำคืนนั้นคุณหญิงก็ซัดข้าวรัวๆเพราะว่าเหนื่อยเล่นเอาซัดทุกคนในบ้านพากันงงเพราะปกติแทบไม่ยอมกินด้วยซ้ำเมื่อถึงเวลานอนสามีที่เอายานอนหลับมาให้ก็ยิ่งงงเข้าไปใหญ่เพราะปกติคุณหญิงจะต้องใช้ยานอนหลับเพื่อช่วยให้หลับลงแต่วันนี้กลับหลับปุ๋ยแบบที่ไม่เคยเห็นวันหลับแบบนี้มานานแล้วสามีที่เอายาออกมาเก็บก็เลยพบว่าพ่อของพระเอกกำลังนั่งเศร้ายกเพียวๆอยู่คนเดียวเขาจึงไปถามว่าเป็นอะไรล่ะพ่อของพระเอกก็บอกว่าก็รู้สึกเซ็งๆเพราะเพิ่งเสียตำแหน่งผู้ใหญ่บ้านไปก็เลยไปนั่งด้วยพร้อมพูดว่าเขาเข้าใจนะแล้วยื่นมือถือให้ดูแบตว่าจนถึงตอนนี้ยังเหลือแบตตั้งครึ่งนึงส่วนสาเหตุนั้นเพราะไม่มีใครโทรมาหาหรือว่าไม่มีใครรับสายเขาเลยสักคนในตอนที่เป็นรองประธานน่ะแทบไม่เคยได้ยินเสียงรอสายเลยด้วยซ้ำสองพ่อพ่อเลยนั่งเป๊กด้วยกันอย่างเข้าอกเข้าใจในขณะเดียวกันนั้นพระเอกก็ไปเคาะห้องเรียกนางเอกออกมาคุยกันข้างนอกเพราะเขารู้มาว่ายุนมาเมื่อคืนแต่นางเอกไม่ยอมบอกเขาก็เลยเกิดหึงๆขึ้นมาแล้วเริ่มถามว่ามันว่ายังไงบ้างล่ะและเมื่อได้รู้ว่ายุนนั้นอยากให้เธอกลับไปอยู่บ้านด้วยกันพระเอกก็ยิ่งโมโหและรีบพูดว่าคุณกลับไปมันก็ไม่ยอมย้ายออกนี่จะอยู่บ้านเดียวกันได้ยังไงไม่ได้เป็นอะไรกันซะหน่อยนางเอกก็เลยสวนกลับว่าเราก็ไม่ได้เป็นอะไรกันนี่ดูเราตอนนี้สิถึงจะเคยแต่งงานกันแต่ตอนนี้ก็หย่ากันไปแล้วที่ช่วยเธอมาตลอดน่าคิดว่าคงทำมามากพอแล้วนะเห็นว่ารอรับตำแหน่งใหม่ด้วยนี่ทำไมไม่บอกเธอเรื่องนี้บ้างไม่รู้ว่าจะโดนปลอมลายเซ็นไปเซ็นอะไรมาบ้างยักยอกเงินเรื่องผิดกฎหมายพวกนั้นทำได้หมดพระเอกเลยขัดขึ้นมาว่านางเอกไม่จำเป็นต้องมาห่วงเขาแบบนี้ก็ได้นะเธอจึงตอบทันทีว่าพระเอกยังไม่อยากให้เธอไปห่วงเลยเธอก็ไม่อยากให้พระเอกมาห่วงเธอเช่นเดียวกันเรื่องของเธอเดี๋ยวเธอจัดการเองจะรู้สึกดีได้ยังไงที่เห็นว่าพระเอกต้องมาเดือดร้อนเพราะว่าเธอน่ะในเช้าวันต่อมาแม่ของพระเอกที่ไปเก็บผักในสวนกลับมานั้นก็เห็นว่ามีใบไม้ร่วงทีละใบตลอดทางมาเรื่อยๆจนถึงหน้าห้องของนางเอกทำให้แม่ที่เดินตามใบไม้นั้นไป ก็ได้ยินนางเอกคุยโทรศัพท์กับหมอเข้าพอดีแม่จึงรีบไปถามพระเอกว่านางเอกป่วยเป็นอะไรล่ะช่วงนี้เห็นเธอทำตัวแปลกๆวันก่อนก็เป็นลมด้วยพระเอกก็เลยตอบแบบเศร้าๆว่าที่จริงนางเอกอยากให้เรื่องนี้เป็นความลับแต่เพราะอยากให้แม่ช่วยดูแลนางเอกตอนเขาไม่อยู่เลยยอมเล่าให้ฟังว่านางเอกนั้นเป็นเนื้องอกในสมองซึ่งก็เป็นเคสหายากมากทำให้ตอนนี้ยังรักษาไม่ได้ทำได้แค่กินยาและรอดูอัตราการรอดก็น้อยมากพอพูดถึงตรงนี้ทั้งพระเอกและแม่ของตนก็น้ำตาคลอเพราะสงสารนางเอกสุดๆทั้งที่อายุยังน้อยกลับต้องมาเจอเรื่องแบบนี้และเรื่องนี้พ่อแม่แท้ๆของเธอยังไม่รู้ด้วยซ้ำแม่จึงถามว่าแล้วลูกรู้เรื่องนี้ตั้งแต่ตอนไหนพระเอกก็ตอบว่าจำวันนั้นได้หรือเปล่าที่จู่ๆเขามาหาที่บ้านและพูดขึ้นมาว่าอยากจะหย่านะวันนั้นแหละที่เขาได้ดูเรื่องนี้ในตอนที่กลับถึงโซลแม่ก็รีบถามว่านี่มันหมายความว่ายังไงคือตัดสินใจไม่ขอหย่าเพราะรู้เรื่องนี้เข้างั้นหรอพระเอกก็ยอมรับจนแม่เขาไปตบแล้วด่าว่าไอ้ลูกเลวทำแบบนั้นลงไปได้ยังไงกันซึ่งพระเอกก็ได้แต่ร้องไห้ยอมรับว่าใช่เขามันเลวทำถึงขนาดนั้นลงไปแต่นางเอกก็ยังยอมมาที่นี่ด้วยเพราะงั้นเลยอยากขอร้องให้แม่ช่วยดูแลเธอให้ดีๆหน่อยและในเวลาต่อมาพ่อของพระเอกที่ตื่นมาก็เห็นว่าภรรยาตนเองนั้นกำลังแอบนั่งร้องไห้อยู่คนเดียวเขาก็เลยคิดไปว่าเพราะเขาไม่ได้เป็นผู้ใหญ่บ้านก็เลยผิดหวังในตัวสามีหรือเปล่านะจนเมื่อจัดโต๊ะอาหารเสร็จเลยไปนั่งข้างๆเพื่อพูดปลอบใจว่าเขารู้ว่าเสียใจแต่คิดแบบนี้จะดีกว่าหรือเปล่าว่าสามีนั้นอดีตเคยเป็นคนของชาวบ้านแต่ตอนนี้เป็นของคุณคนเดียวเล่นซะแม่ของพระเอกนั้นงงสุดๆไม่รู้ว่าสามีของเธอนั้นเป็นอะไรซึ่งวันนี้อาหารก็เต็มโต๊ะสุดๆเพราะแม่นั้นรู้สึกผิดกับสิ่งที่ลูกชายตนได้เคยทำลงไปเลยอยากดูแลนางเอกให้ดีที่สุดส่วนซูเชานั้นก็ไปยังยิมมวยของพี่ชายพระเอกแต่เช้าเพราะที่นั่นสัญญาณ Wi-Fi แรงที่สุดในหมู่บ้านเขาจะได้ออนไลน์เกมรอให้ดาเยออนไลน์พร้อมตนจนเมื่อออนไลน์ตรงกันปุ๊บซูชอก็รีบส่งข้อความหารัวๆทำเอาดาฮาเยที่เห็นแบบนั้นก็กลัวจะโดนด่าเพราะยุนเคยบอกเธอเอาไว้ว่าซูชอน่าโกรธแค้นเธอมากเลยแต่ดาฮาเยที่กำลังจะรีบลบเพื่อนในเกมทิ้งนั้นก็เห็นว่าข้อความที่ซูชอส่งมาไม่มีคำด่าแม้แต่คำเดียวมีเพียงข้อมูลการฉีดยาและวิธีดูแลกอนอูเด็กที่ไม่ใช่ลูกชายแท้ๆของซูชอเท่านั้นนึกถึงเรื่องราวดีๆในอดีตได้แบบนั้นดาฮาเยก็น้ำตาคลอรีบปิดเกมด้วยความเศร้ากลับมาที่เกาหลีพอทานอาหารเช้าเสร็จนางเอกก็กำลังจะออกไปที่โซลแต่คุณหญิงก็เดินมาถามว่าจะไปโซลทำไมนักหนาหรือจะไปขอร้องให้ไอยุนนั่นช่วยให้รอดคนเดียวสาเหตุนี้สินะถึงแม้ซูชอบอกใครว่าไอยุนมาหาที่นี่ตอนกลางคืนแต่ว่าในตอนที่แม่ลูกจะเริ่มทะเลาะกันไปใหญ่โตนั้นแม่ของพระเอกก็ขี่รถไถมาขวางเอาไว้แล้วอาสาจะไปส่งเธออย่างที่มีรถประจำทางไปโซลให้เองซึ่งในระหว่างทางนางเอกนั้นก็ขอบคุณแม่สามีที่ดูแลเธอเป็นอย่างดีทำเอาแม่ของพระเอกถึงกับร้องไห้เพราะพูดเหมือนว่าจะไม่กลับมาอีกแล้วส่วนบอมจ้าที่มาโซก่อนแล้วนั้นก็มานั่งจ้องแม่บ้านเกรซเผื่อว่าเธอจะตุกติกจนสุดท้ายก็ได้รู้ว่าประธานกำลังพักรักษาตัวอยู่ที่ไหนส่วนทางด้านนางเอกที่มาถึงหน้าห้างควีนแล้วนั้นเธอก็ยืนเตรียมใจแล้วเดินเชิดหน้าเข้าไปในห้างแบบไม่แคร์สายตาของใคร แล้วให้เหตุผลกับยุนว่าที่กลับมาไม่ใช่เพราะว่ากลัวคำคูแต่ไหนๆก็คงไม่ได้ของควีนกลับมาแล้วเธอก็เลยจะมาร่วมแชร์เท่านั้นพูดจบก็ขอให้ยุนนั้นรักษาคำพูดตัวเองด้วยอย่างจริงจังทั้งคู่ที่ตกลงกันได้เลยมุ่งหน้าไปยังจุดแถลงข่าวกันต่อซึ่งพระเอกที่เพิ่งรู้ว่านางเอกมานั้นก็วิ่งไล่ตามออกมาแต่ก็ไม่ทันในเวลาต่อมาพระเอกจึงตามมาถามนางเอกก่อนงานแถลงข่าวว่านางเอกมาที่นี่ทำไมกันนางเอกที่มียุนยืนอยู่ข้างๆก็เลยตอบว่าเธอบอกแล้วไงว่าเธอนั้นจะหาทางออกเองและนี่แหละคือทางออกพูดจบทั้งสองก็พากันโอบไหล่เดินจากพระเอกไปทิ้งให้พระเอกนั้นได้แต่ยืนมองตาและห้อยตามโดยในเวลาเดียวกันนั้นบอมจาและแม่บ้านเกรซก็ได้เดินทางมาถึงโรงพยาบาลที่ท่านประธานโดนพามารักษาตัวอยู่ซึ่งในจังหวะนั้นเองซินฮีก็โทรมาถามแม่บ้านเกรซว่าเจอตัวประธานที่หาหรือยังแม่บ้านเกรซที่โดนบอมจาจ้องอยู่เลยพูดไปว่ายังไม่เจอเลยแต่ทางซินฮีที่ไม่ไว้ใจแม่บ้านเกรซอยู่ก่อนแล้วนั้นเลยพากันยกพวกมากันที่โรงพยาบาลเพียบส่วนทางด้านประธานที่นอนโคม่าอยู่นั้นในตอนนี้ก็สามารถลืมตาขึ้นมาได้อีกครั้งหนึ่งเพราะยาพิษที่โดนซินฮีวางนั้นเริ่มจะหมดฤทธิ์ลงแล้วก่อนที่ภาพจะตัดมาทางนางเอกและยุนที่มาฟังบรีฟคร่าวๆซึ่งยุนนั้นก็ขอให้จัดการเรื่องแต่งงานของทั้งสองออกไปจากกำหนดการเพราะตัวเขาจะเป็นคนประกาศเองในตอนท้ายของงานนางเอกได้ฟังก็ไม่ขัดอะไรเห็นด้วยทุกอย่างตามที่ยุนต้องการและเมื่องานแถลงข่าวเริ่มต้นขึ้นยุนก็พูดจาให้ตัวเองดูดีและบอกว่าจะแต่งตั้งนางเอกนั้นกลับมาเป็น CEO ของควีนตามเดิมเพื่อแก้ไขข่าวลือที่ว่าเขานั้นเข้ายึดบริษัทควีนและพอถึงคราวของนางเอกที่จะต้องพูดบ้างเธอนั้นก็ประกาศขึ้นมาว่าเธอโดนข่มขู่ยุนนั้นข่มขู่ว่าจะสร้างข้อกล่าวหาเท็จให้กับพระเอกซึ่งเป็นสามีของเธอและเป็นอดีตหัวหน้าฝ่ายกฎหมายเพื่อจะให้ติดคุกเธอมีหลักฐานคลิปเสียงบันทึกไว้ทั้งหมดเลนไซยุนนั้นหน้าสั่นกลางเวทีเพราะช็อกที่โดนนางเอกตลบหลังกลับคืนบ้างแถมนางเอกนั้นยังประกาศต่อว่าเธอคงมาเป็นคนดูแลห้างควีนไม่ได้แล้วนะเพราะรู้มาว่าเธอนั้นจะอยู่ได้อีกไม่นานเลนซันนักข่าวทุกสำนักนั้นพากันมาถ่ายเธอกันหมดพูดจบเธอจึงหันไปยังพระเอกที่ยืนน้ำตาคลอเบ้าอยู่เนื่องจากนางเอกนั้นทำทุกอย่างที่เธอทำได้ในชีวิตเพื่อให้พระเอกแล้วเครดิตของตอนนี้นะครับย้อนไปเมื่อ4 ปีก่อนที่นางเอกนั้นยังเป็นเด็กฝึกงานแผนกของพวกเขาก็มีการไปดื่มฉลองกันซึ่งนางเอกนั้นก็ไม่ดื่มหัวหน้าแผนกก็เลยขยันขยอนางเอกว่างั้นมาดื่มแบบ love shot กันเลยจะดีกว่านะพระเอกที่เห็นแบบนั้นเลยลุกไปลากคอหัวหน้าแผนกคนนั้นออกมาแล้วบอกว่าเขานั้นจะดื่มแทนนางเอกเองดื่มแบบ love shot นะพูดจบก็ดื่มแบบนั้นจริงๆจนสาวๆในออฟฟิศพากันกรี๊ดกราดทำให้นางเอกที่เห็นสาวๆกรี๊ดพระเอกนั้นก็ไม่พอใจพอออกมาจากร้านก็โวยวายบอกพระเอกว่าจะน่ารักเกินไปแล้วนะพระเอกน่าน่ารักเกินตอนเมาต่อหน้าสาวอื่นได้ฟังแบบนั้นพระเอกที่เมาอยู่ก็ยิ่งมึนแต่ก็ยอมขอโทษนางเอกเลยให้จำใส่ใจเอาไว้ว่าพระเอกทำให้หัวใจของคนอื่นเต้นเร็วตอนเมาเหมือนกับเป็นความสามารถพิเศษอะไรแบบนั้นเพราะงั้นอย่าไปทำต่อหน้าใครอีกพระเอกจึงให้สัญญากับนางเอกที่งอนอยู่ว่าเขาจะไม่ทำแล้วนะกลับมายังปัจจุบันคืนก่อนเรื่องการแถลงข่าวนั้นพระเอกที่ไปดื่มกับพี่ชายในยิมชกมวยก็เล่าเรื่องความน่ารักตอนเมานี้ให้ฟังแล้วถามความเห็นพี่ชายว่านางเอกจะยังเหมือนเดิมไหมหัวใจเธอจะยังเต้นเร็วตอนเห็นเขาเมาหรือเปล่า พี่ชายเลยตอบว่าถ้าเหมือนเดิมคงไม่ยากหรอกมั้งพระเอกก็เลยระบายว่าแต่เขายังหัวใจเต้นเร็วตอนมองหน้านางเอกอยู่เลยนะแล้วยังกลัวว่าสักวันจะไม่ได้เห็นใบหน้านั้นอีกด้วยซ้ำก่อนจะลุกขึ้นถามพี่อีกรอบว่าแต่นางเอกน่ะเอาเทปมาแปะแผลให้เขานะแถมทายาที่ปากให้เขาอีกด้วยทำเอาพี่ชายก็ตอบว่างั้นคงยังชอบอยู่มั้งไปถามเจ้าตัวเองเลยสิพระเอกที่เดินกลับมาบ้านเลยเด็ดใบไม้ไปทีละใบตลอดทางเพื่อเช็คว่าชอบไม่ชอบซึ่งก็มีหลายก้านซะจนมีใบไม้ถูกเด็ดไปจนถึงหน้าห้องของนางเอกเลยและใบสุดท้ายนั้นผลก็ออกมาว่าชอบนางเอกที่ได้ยินว่าพระเอกกลับมาแล้วกำลังจะเปิดประตูออกไปดูนั้นเธอก็ได้ยินเสียงชอบไม่ชอบนั้นเลยยืนฟังจากในห้องแทนโดยพระเอกก็หัวเราะชอบใจเพราะผลออกมาว่าชอบแต่แล้วก็เข้าโหมดดราม่าซะงั้นและเริ่มพูดว่าแต่เธอไม่ได้ชอบเขาซะหน่อยมีแค่เขาที่รักเธอและพูดว่าผมรักคุณนะอยู่หน้าห้องเบาๆซึ่งคำพูดทั้งหมดนั้นนางเอกก็ได้ยินและน้ำตาคลอด้วยเช่นกันจบตอนที่10หากดูได้ชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตามจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่จากช่องผมด้วยนะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับผม